ศรีสะเกษจัด ไหว้พระเมืองศรีของดีสิบวัดเทิดพระเกียรติรัชกาลที่สิบหนุนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนจัดพิธีเปิดโครงการไหว้พระเมืองศรีของดีสิบวัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพโดยมีนางฉลอมสงล่า ประธานสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยให้เกียรติเป็นประธานในพิธี นางวสิตาน้อยพรหมนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าโครงการนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในชื่อถนนสายวัฒนธรรมไหว้พระเมืองศรีของดีเก้าวัดและได้รับการตอบรับอย่างดีจากพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวจึงมีการขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่หก โดยปีนี้ได้ขยายเป็นของดีสิบวัดเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมในจังหวัดศรีสะเกษ โครงการ ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของหลายหน่วยงานเช่นสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ศรีสะเกษ ชมรมธนาคารจังหวัดศรีสะเกษและองค์กรภาคเอกชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างความสมานฉันท์ในชุมชน โครงการไหว้พระเมืองศรีของดีสิบวัดถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ไม่เพียงส่งเสริมศรัทธาทางศาสนาแต่ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่อย่างยั่งยืนอีกด้วย ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพจิตรพัฒน์กล้วยนิดข่าวสุวิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน